เตรียมเดิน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 ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดินมานะอย่าเพิ่งเลยเก้าอี้นะอยู่ตรงเก้าอี้ไว้ก่อนอยู่ตรงเก้าอี้ไว้ก่อนโอเคเดินได้ขยับได้ขยับได้ขยับได้รอนะรอรอรอนะรอนะ3 2 1กดยานะกดยากดยากดยา3 2 1เข้าถมถมขวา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  เข้าทางขวาจอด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 ทางขวา
โอ้ยพี่ป๊อป
เข้าไปจอดทางขวาเข้าไปจอดทางขวาเข้าไปเดิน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 ตัดเข้าไปเลยเข้าไปตรงกลางเลยทางซ้ายดัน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  F ดัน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 ทะลุมาทะลุมา F ทะลุมาข้างหลังเลยทะลุมาข้างหลังทะลุมาข้างหลัง
อันนี้เขาตั้งครบไหมเนี่ยเขาตั้งคนครบไหมเนี่ย
ตามเดินไปดูหน้าโซนหน่อยดิอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นเออ
นะมาขยับครับขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับนะค่อยๆขยับนะ รอนะรอนะใจเย็นใจเย็น อยู่ครึ่งไว้หยุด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 อยู่ตรงนี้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  ตัว standby นะ3 2 1แล้วเดินไถขวาเดินไถขวาไปหลังสุดเลยนะทะลุไปหลังสุดเลยนะ3 2 1ไปทั้งสองตี้เลยไปทั้งสองตี้เลยทั้ง F ทั้ง C เลยเดินเดินชิดขวามาเลยเดินชิดขวามาเลยเดินชิดขวามาเดินชิดขวามาเดินชิดขวามา แล้วหันหน้าลงล่างสวยหันหน้าลงซ้ายมาฆ่า เตะด้วยเตะ
กูปลดสองตัวหลังเอาให้หน่อย มันมีตัวหลุดข้างหลังอยู่ปลดปลดปลด
ได้ทะลุมาทะลุมา เก็บไปลงหมดเก็บไปลงหมดเก็บไปลงหมด
ปลดเยอะปลดเยอะปลดเยอะ
มาเดินเดินเดินมาเดินมาเก็บหลังเดินมาเก็บหลังเดินมาเก็บหลังเดินทะลุมาทะลุมาฆ่าหมดฆ่าหมดฆ่าหมด ปล่อยเตะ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 กลับมาฆ่ากลับมาฆ่าให้หมดกลับมาฆ่าหมดเอาให้สุดเอาให้สุดเดินไม่สุดทางเร็วเร็วกูจะตายกูจะตายเร็ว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 
เหมือนลบระวังข้างหลังข้างหลังคือปลาวานมีตัวนะ
เป็นที่แทงนี้กูจะปลดให้เนี่ยปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วโดนเยอะออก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 เยอะ
กินยามาตามเมื่อกี้
อ่า
ตีนบันไดตี้หนึ่งตีนบันไดตี้หนึ่งข้างหลังอ่ะตีนบันไดตี้หนึ่ง
ฆ่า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 เลยฆ่าเลย
หมดหมดมันจะ
หมดปะใกล้ละ มันมีที่มาจากข้างหลังที่เตะออกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เหลืออีกนะ
จับมันจับมัน
เหลือหลังวะ
ประมาณหลังประมาณ3-4 ตัว
สองตัวสองตัว ฆ่าไปฆ่า นั่งตายคาเก้าอี้ละ ตัวนึงข้างหลัง ตายสวย แค่ตรงเก้าอี้นะครับแค่ตรงเก้าอี้ มาตั้งรอมาตั้งรอเลยแค่ตรงเก้าอี้ครับตรงนี้เลยเล่นรอตรงนี้เลยรอนะรอเขาลงมานะครับแข็งไว้แข็งไว้ ลองเล่นสุดยื้อลองเล่นสุดยื้อดูลองเล่นสุดยื้อดู ยื้อ
ลงไปห้องหมอหน่อย
ปลดไปหนึ่ง
damage ผมขวา damage ผมขวาเอา damage ผมขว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 าครับ damage ผมขวาขวาขวาดันขวาดันขวาดันหนึ่งบล็อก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  เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วเดิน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 ขวาขวาเจาะเลยขวาเจาะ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 ซ้ายแข็งซ้ายแข็งไว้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 ซ้ายแข็งซ้ายแข็งขวาเจาะ
เขาเรียกหลังเราสองตี้นะเขาเรียกหลังเราสองตี้
โอเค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 เอาหน้าลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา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 งั้นกดเลยกดเลยเลยเดินสุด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 เลยฆ่าสุดฆ่าสุดฆ่าสุดเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยข้างหน้าแลนหายข้างหน้าแลนหายขอแลนอีกขอแลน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 สวย เตะครับเตะเตะออกเตะออกปล่อยหลังไปก่อนปล่อยหลังไปก่อนปล่อยหลังไปก่อน ตีซีกลับไปฆ่าหลังตีซีกลับไปฆ่าหลังตีเอฟเคลียร์ตีเอฟเคลียร์ตีเอฟเคลียร์ในดงตีซีกลับไปฆ่าหลังตีซีกลับไปฆ่าหลังไปตีซีกลับไปฆ่าหลังเลย กลับไปเคลียร์ตีซี เตะเตะเตะสวย ไม่ยังไปตีเดียวใช่หรอ
ใช่ใช่พี่ผมมาตีเดียว ผมกดยามุดแล้วก็พุ่งเค้กพุ่งลองพุ่งกดเค้กเข้ามาเค้กมาดู
มาเดินครับเดินเดิน เดินครับ เดิน ตัวนะรอนะรอนะรอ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 อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นกดยากดยากดยา ดิดตัว damage เรา พร้อมยัง3 2 1จ่อซ้าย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 ขวาแข็งไว้ขวาแข็งไว้ขวาแข็งไว้ก่อนจ่อซ้ายครับซ้ายเดินขึ้นมาซ้ายเดินขึ้นมาให้สุดซ้ายเดินขึ้นมาให้สุดขวาตามขึ้นมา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 เอาถึงหลังเอาถึงหลังเอาถึงหลังสวยเดินขึ้นมาครับถ่ายขึ้นมาถ่ายขึ้นมา มาห่อมันห่อ
ใครเขาตีกูวะไอ้เหี้ย
ห่อมันห่อมันห่อมัน สวย หมดหมดหมด
โอ้ยโดนปลดระดับหลุด
เตะด้วยเตะด้วยช่วงว่างงานช่วงว่างงานเตะด้วยครับเตะด้วย เตะไม่ได้แรงเตะด้วยนะ
ยังเหลือนะอีกตีหนึ่ง
มาตีสี่กับมาฆ่าที่หลังตีสี่กับมาตีกับมาฆ่าหลังตีกับมาฆ่าหลังตัวหนึ่ง ฆ่ามันตีกับมาฆ่าหลัง F F F เคลียร์หมดครับ F เคลียร์หมดแล้วเดินตามกลับมา F เคลียร์หมดนะตรงนั้น
แลนตีนเตะ พยายามแลนตีน
โอเคมาเรียบร้อย มากลับมาตั้ง
มันเหมือนกัน
มา พร้อมนะหนึ่ง
อ๋อ
ครับ โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะ ฝั่งซ้ายไม่ต้องฝั่งซ้ายไม่ต้องขยับนะฝั่งซ้ายอย่าเลยเสาไฟนะฝั่งซ้ายอย่าเลยเสาไฟนะฝั่งซ้ายอย่าเลยเสาไฟนะตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งรอตั้งรอตั้งรอ ฝั่งขวาเตรียมนะครับฝั่งขวาเตรียมฝั่งขวาเตรียม ฝั่งขวาฝั่งขวาพร้อม3 2 1ฝั่งขวาเจาะครับตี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 ฝั่งซ้ายเดินขึ้นฝั่งขวาเลยปล่อยซ้ายหมดปล่อยซ้ายหมดมาเดินฝั่งขวาหมดมาเดินฝั่งขวาหมดมาเดินฝั่งขวาหมดเอาหลังพิงกำแพงหลังพิงกำแพงมาเดินฝั่งขวาหมดมาเดินฝั่งขวาหมด มาข้ามมาเดินฝั่งขวาหมด มา
สวย
เดินมาเดินมาแลนแลนแลนไม้เพื่อนข้างหน้าอีกแลนไม้เพื่อนข้างหน้าอีกมาสวยครับสวยสวยสวยเดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีก จับหลับมาเยอะจับหลับมาเยอะแตกชุบลูก สวยครับ เตะเคลียร์ไปเตะเคลียร์ไป
ข้างหลังมีคนเนียน
แลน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 ไปแลนไปแลนไป
สองสามคน
ใช่เล่นกับเพื่อนไว้เล่นกับเพื่อนไว้ไปเดินถอยกลับครับกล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 ับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือปะหมดแล้วปะหมดแล้ว